ข้อดีของแผ่นซับเสียงจากวัสดุ PET หรือว่า PET นะครับ PET หรือว่า Polyethylene Terephthalate ก็นึกง่ายๆก็คือเป็นพวกโพลีเอสเตอร์อย่างหนึ่งนะครับที่เอามาใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงขวดน้ำนะครับขวดน้ำดื่มใสๆที่เราเห็นหรือว่าใช้กันในชีวิตประจำวันทั่วไป อันนั้นก็คือวัสดุจาก PET นะครับเขาเป็น พลาสติกชนิดหนึ่งนะครับที่ใช้ในกระบวนการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค อันนี้จะรวมไปถึงสินค้าอุตสาหกรรมหลากหลายประเภทด้วยนะครับ PET เขาเป็น เรซินโพลิเมอร์ชนิดเทอร์โมพลาสติกนะครับในตระกูล PE หรือว่าโพลีเอสเตอร์ซึ่งมีคุณสมบัติโดดเด่นหลากหลายนะครับรวมไปถึงความแข็งแรงนะครับน้ำหนักเบาแล้วก็ เป็นวัสดุที่ นำมาแปรรูปหรือว่าประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบนะครับเห็นมากในพวกขวดน้ำดื่มแพคเกจจิ้งอาหารฟิล์มห่ออาหารนะครับหรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่เราสวมใส่เป็นต้นนะครับทีนี้ พวกนี้ เขา ได้มีการ modify หรือว่าดัดแปลงนะครับนำมาเป็นวัสดุดูดกลืนเสียงหรือแผ่นกันเสียงที่ทำจาก PET หรือว่า Recycle PET เนี่ยนะครับออกมาให้ใช้งานกันก็ต้องบอกว่าแอปพลิเคชันส่วนใหญ่ของวัสดุ PET หรือ PET เนี่ยจะเป็นงานแก้ปัญหาเสียงก้องหรือเสียงสะท้อนในอาคารเป็นหลักนะครับ โดยแผ่นซับเสียงจากวัสดุ PET ก็มีข้อดีดังนี้นะครับ 1. ปลอดภัยต่อระบบหายใจเมื่อเทียบกับฉนวนใยแก้วหรือว่าฉนวนใยหิน ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยหรือว่า safety ของผู้ใช้อาคารนั้นๆนะครับ 2. PET เนี่ยเขาไม่คันนะครับไม่สร้างความระคายเคืองต่อผิวหนังเพราะว่าเขาไม่มีฝุ่น พวกใยแก้วหรือใยหินนะครับฝุ่นคมพวกนั้นข้อที่ 3เขามีค่าการดูดกลืนเสียงหรือว่าสัมประสิทธิ์การดูดกลืนเสียงที่เราเรียกว่า SAC นะครับอยู่ที่ประมาณ 0.6 ถึง 0.7 หรือว่า 0.8 ที่ความถี่ 1,000 เฮิรตซ์นะครับ อาจจะสู้ใยแก้วหรือใยหินไม่ได้แต่ก็เพียงพอในการแก้ปัญหาเสียงก้องเสียงสะท้อนในอาคารนะครับข้อที่ 4 PET เนี่ยเขาจะบางกว่านะครับถ้าเทียบกับใยแก้วใยหินเนี่ยที่ความหนามาตรฐานเขาจะเริ่มต้นก็คือ 5 มิลลิเมตรหรือว่า 10 มิลลิเมตร เท่านั้นเองทำให้มีน้ำหนักเบานะครับข้อที่ 5 ตัว PET เนี่ย ถูกติดตั้งได้รวดเร็วนะครับ เพราะว่าเขามีขนาดใหญ่นะครับ บางโรงงานเนี่ยก็ผลิตมาเมตรยี่ 2 เมตร4เลยใช่ไหมครับ เท่ากับแผ่นไม้กระดานอัดหรือว่าแผ่นยิปซัมนะครับ ข้อที่ 6 PET เนี่ย เขามีสีสันให้เลือกมากมายนะครับ มีทั้งโทนเข้มโทนอ่อนสีแบบผมว่า 3-40 สีเลยนะครับ ที่เห็นบางโรงงานเขาผลิตออกมาเนี่ยข้อดีก็คือไม่ต้องมาหุ้มผ้าที่เป็นสีสีที่หลัง นะครับ ข้อที่ 7 นอกจากติดผนังได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถนำ PET มาดัดแปลงนะครับ เช่นทำเป็นบอร์ดกันเสียงหรือว่า partition กันเสียงได้อีกด้วยข้อสุดท้ายข้อที่ 8 นะครับ วัสดุ PET เนี่ยเขามีอายุการใช้งานที่ ยาวนานนะครับ เรียกว่า ลงทุนปรับปรุงเนี่ยโดยใช้ PET กันทีนึงเนี่ยอยู่ได้ 10-20 ปีแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของแผ่นซับเสียงจากวัสดุที่เราเรียกว่า PET หรือ PET นะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ